Come on, hold this one. ใส่ฟิลเตอร์ให้ด้วยนะ Nobody knows this is another day.
ค่ะแน่นอนนะคะว่างานของเราค่ะกับหมีทะเลมาเสิร์ฟ อี พี สาม ค่ะจัดขึ้นเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะแล้วก็เป็นทานยากหรือว่าจะต้องแบบว่าต่อคิวแน่นๆนะคะบอกเลยว่าเรารวมไว้ที่นี่กับชั้น จี ของเรานะคะกิจกรรมลานกิจกรรมซันเคนศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยาแห่งเต็มให้กับทุกท่านนะคะได้อิ่มอร่อยกันเพื่อเป็นการต้อนรับนะคะวันหยุดตั้งแต่บ่ายสี่โมงตรงนะคะจนถึงสี่ทุ่มให้ทุกท่านนะคะช่วงพิธีการกันนะคะสำหรับวันนี้กับหมีทะเลมาเสิร์ฟ อี พี สาม X Central พัท
พัทยานะครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้ให้เกียรติมาร่วมเปิดงาน หมีทะเล อี พี สาม ในวันนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่างานหมีทะเลเนี่ยได้มาร่วมกับเซ็นทรัลของเรานะครับจัดขึ้น ต้องบอกว่าเป็นที่แรกนะครับ แล้วก็จัดมาต่อเนื่องเนื่องจากว่าจัดมาใน
ผู้บริหารของเซ็นทรัลพัทยาด้วยนะคะ ที่ ทำให้งานดีๆ แบบนี้เกิดขึ้นมาเป็นปีที่สามแล้วนะคะ จะบอกว่าปีนี้เราก็ยังคงคอนเซปต์ของเราเหมือนเดิมนะคะ คืออยากให้ทุกคนที่มาเที่ยวพัทยานะคะ ได้ทานของอร่อยของเด็ดของชลบุรีของเรานะคะ ด้วยราคาที่จับต้องได้นะคะ แล้วก็ยังส่งเสริม พ่อค้าแม่ค้านะคะ ร้านเดิมๆที่อยู่กับเราตั้งแต่ปีแรก แล้วก็มีร้านใหม่ ๆ ที่เข้ามาร่วมขายกับเรานะคะ ยังส่งเสริมที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ส่งเสริมที่แบบว่าให้คนมาเที่ยวได้ทานของอร่อยและดีเหมือนเดิมนะคะ บางร้านก็คือ
นะครับที่ตั้งใจมาเดินทางมาไกลด้วยบางคนมาจากต่างประเทศมาจากต่างจังหวัดนะครับเดินทางเข้ามาเที่ยวที่บ้านเมืองของผมนะครับที่พัทยาชลบุรีนี่นะครับ ก็ดีใจครับที่พี่ๆเอ็นดูครอบครัวของเราให้โอกาสเราได้จัดงานแบบนี้เป็นครั้งที่สามแล้วก็ผลตอบรับดีแบบนี้ผมขอบคุณทุกท่านเลยครับผมขอบคุณครับ
พี่ขวัญชัยนะครับคุณอารีท่านผู้อำนวยการศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยาบีชนะครับทางก็ถือว่าเป็นปีที่สามแล้วจริงๆผมก็มาเป็นปีที่สามเหมือนกันนะครับจำได้ว่าปีแรกนี่มีฝนตกนะนะครับแล้วก็เห็น กิจกรรมที่คลึกครื้นขึ้นทุกๆปีนะครับแล้วก็ เมื่อสักครู่นี้ได้ได้ยินเจ้าของเพจพูดแล้วนะเป็นเสียงที่เราคุ้นเคยเพราะเราติดตามเพจอยู่นะครับก็เป็นเสียงที่คุ้นเคยทั้งคู่นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์นะครับที่ทำให้พวกเราทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสมา ชิมอาหารที่อร่อยโดยผ่านนะครับการชิมของเนี่ยทั้งสองท่านนี้แล้ว
สื่อมวลชนค่ะจากทุกแขนงเลยนะคะที่มาร่วมกันทำข่าวประชาสัมพันธ์นะเป็นวันแรกนะคะเป็นวันแรกเลยนะสำหรับงานแบบนี้นะคะแล้วก็จะจัดอย่าง แฮชแท็กหมีทะเลมาเสิร์ฟ อี พี สาม นะคะเซ็นทรัลพัทยา
ส้มนะคะ ซื้อไปทอดเองได้ค่ะ นี่ค่ะ วายชลบุรี พัทยาปะวะ
นึกว่ามิสแกรนด์ไม่ใช่อันนี้อันนี้
อ๋ออันนี้ไม่ใช่มิสแกรนด์ค่ะนี่มิสดาม เอามาดูใกล้ๆเอาอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ดังดัง ดังเออเป็นคนผสม ให้หนึ่งยืมให้หนึ่ง
คนละชุดกันค่ะ อันนี้ชุดผู้เฒ่าค่ะชุดวัยรุ่นกลับไปแล้วค่ะ อันนี้ของท่านนายก สองสองอะไรค่ะ อะไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ หนูอยากให้ชิมค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ มา
นะคะของหวานในรูปแบบขนมไทยหรือจะเป็นเบเกอรี่นะคะมากมายจริงๆแต่ว่าตอนนี้
หมดแล้วเหรอ คะ
สวยๆเลยค่ะคุณพี่กล่องไหนดีคะเรียกกล่องไหน สามกล่องสอง อันนี้เป็นลูกชิ้นปลาทอด นี่ปลาอันนี้ปลาระเบิดอันนี้ไส้กรอกตุรกีครับ
สามไม้ก็ได้ค่ะ
ได้